ไปที่บันเทิงของเราอีกช่วงหนึ่งบ้าง
ไปดูแฟชั่นไหม
เอาไปอยากดูก็จะไปเดินแฟชั่น
ไปดูแฟชั่นไหมแต่ว่า ไม่
เอาไม่เดินไม่เดินเนาะ
เดินแฟชั่น แต่ไม่ใช่แนวนี้ไม่ใช่แนวเซ็กซี่แบบนี้
อ๋อ เอาเหรอฮะ
เป็นแฟชั่นของ เพื่อนบ้านที่เป็นแนวมุสลิม
อ๋อ
แนวมุสลิมใส่
อยากดูเสื้อผ้าเขาอะ
ใช่และเสื้อผ้าสวยงามมากเลยนะครับ คือต่อไปนี้เราจะมีช่วงที่เรียกว่า Sawaddee Asia นะครับ
ครับ
โดยที่ช่วง Sawaddee Asia เนี่ยเราก็จะมีการแนะนำเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับ
ต้อนรับ AEC
ต้อนรับ AEC ใช่เคก็เตรียมต้อนรับด้วยเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้พาคุณน้องกระแตที่วาพรเทศทิกจะพาเราไปดูนะครับว่าแฟชั่นมุสลิมจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ กระแตพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมนะคะในการแต่งกายของสาวๆชาวมุสลิมค่ะ หรือว่าสาวๆที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะ หลายๆคนค่ะจะติดภาพกับผ้าพันศีรษะแบบนี้นะคะ รวมไปถึงการแต่งกายที่ปิดมิดชิดดูเรียบร้อยนะคะ แต่ขอบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยลืมภาพเก่าๆไปได้เลยนะคะ ความเรียบร้อยยังอยู่แต่ความทันสมัยต่างหากที่จะเข้ามาแทนบรรยากาศในงานวันนี้จะเป็นยังไงตามไปดูด้วยกันค่ะ ปัจจุบันประชากรชาวมุสลิมทั่วโลกคิดเป็น1 ใน 4 ของประชากรโลกนะคะจำนวนนี้เนี่ยอยู่ในเอเชียกว่า 320 ล้านคน ซึ่งก็ถือเป็นกลุ่มประชากรกลุ่มใหญ่ โดยเฉพาะประเทศในกลุ่มตะวันออกกลาง เป็นกลุ่มประเทศที่มีกำลังซื้อสูง ก็เลยทำให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมของไทย ตั้งใจไปเปิดตลาดเสื้อผ้าสำหรับชาวมุสลิม นอกจากในประเทศไทยแล้วค่ะ ตอนนี้เสื้อผ้าโดยเฉพาะชุดของผู้หญิง ซึ่งตัดเย็บและออกแบบโดยดีไซเนอร์ไทยนั้น ก็สวยทันสมัยไปถูกใจสาวๆมุสลิม ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกค่ะ
ปีนี้ค่อนข้างจะ อลังการดูแล้วแบบว่าดู modern ขึ้นดีไซเนอร์ทุกคนในปีนี้เนี่ยคือ พยายามรังสรรค์ผลงานได้ตรงตามคอนเซปต์นะคะ ปีนี้คอนเซปต์ของเราก็จะเป็นรังสรรค์มุสลิมไทยนะคะ หรือ original ไทย ก็จะใช้ผ้าไทย ผ้าไหม นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคอนเซปต์เป็นไทย แต่ว่าไม่ต้องใช้ผ้าไทยก็ได้ inspiration อย่างของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เทรนด์ใช่ เทรนด์ปีนี้ก็ค่อนข้างดู modern เป็นลำลอง เป็นชุดทำงานที่มุสลิมทั่วๆไปใส่ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ใช่แค่ใส่ไปงานแต่ง
จะเห็นได้เลยนะคะว่ามีการ mix and match ผสมผสานรูปแบบสีสันเนื้อผ้า ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่เขาก็ยังไม่ทิ้งกฎเกณฑ์ ซึ่งเป็นหลักสำคัญของศาสนาอิสลาม ว่าเมื่อยามที่ออกนอกบ้าน ผู้หญิงมุสลิมไม่สามารถเปิดเผยร่างกาย เนื้อหนังมังสา หรือแม้กระทั่งเส้นผม จะเห็นได้ก็เพียงแค่ใบหน้าและฝ่ามือเท่านั้นค่ะ
จริงๆ ปัจจุบันก็คือว่าจะเห็นว่าผู้หญิงมุสลิมเนี่ยจะแต่งตัวที่มันดู modern แต่ว่ายังคงรักษากฎข้อนั้นไว้ ก็คือ ใช่ค่ะยังคงเปิดปิดคือได้เห็นได้แต่หน้ากับมือ แต่ว่าอาจจะดูเป็นใส่กางเกง ให้ดูทะมัดทะแมงขึ้นหรือว่ามีสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านเบนซ์พรชิตาณสงขลาที่แม้ว่าเธอจะไม่ใช่ชาวมุสลิม แต่ก็มาสวมใส่ชุดอันเป็นเอกลักษณ์ของสาวๆมุสลิม ได้แบบไม่ขัดเขินค่ะ แถมเธอยังมองในแง่บวกด้วยนะคะว่า บางทีการแต่งตัวมิดชิดแบบนี้ก็ดีต่อสาวๆ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามค่ะ
ได้ใส่เต็มสูทครั้งแรก ปกติอาจจะมีแบบว่าถ่ายแบบที่แบบเป็นกึ่งกึ่งแขกๆ แต่ว่าถ้าเป็นมุสลิมเต็มอย่างเงี้ยไม่เคยใส่ครั้งแรกเหมือนปะ
เหมือนมากเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่พอใส่แล้ว
คือตอนแรกอ่ะแอบเข้าใจว่ามันอึดอัดไอ้ตรงเนี้ยคือเข้าใจว่ามันต้องอึดอัดแน่เลยแต่มันไม่อึดอัดเลยนะ
ต้องร้อนมันต้องอะไรใช่ไหม
ไม่อึดอัดเลยสบายคือผ้ามันสบายแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบออกแบบที่มันดูมีแฟชั่นอะไร เราก็รู้สึกว่าเออเขาก็คงแบบอยากจะใส่อะไรที่มันดูแฟชั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็แบบพัฒนาไปเยอะแล้วเนาะ
น่าจับตามองจริงๆค่ะสำหรับแวดวงแฟชั่นเสื้อผ้าของชาวมุสลิม แต่ต้องย้ำกันตรงนี้ว่าการเดินแฟชั่นนั้นเป็นการนำเสนอเสื้อผ้าบนเวทีเท่านั้น หากเราไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม ไม่ใช่คนมุสลิม ก็ไม่ควรจะนำเสื้อผ้าของพวกเขามาสวมใส่ตามแฟชั่นในชีวิตปัจจุบันโดยไม่จำเป็น เพราะนอกจากความสวยงามแล้วฮิญาบหรือผ้าคลุมศีรษะ และชุดเสื้อผ้าของชาวมุสลิมนั้น มันยังหมายถึงการสวมใส่ความศรัทธาและความเชื่อของพวกเขาต่อศาสนาอิสลามด้วยค่ะ แล้วกลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงอาเซียนได้ใหม่ ใน Sawaddee Asia รู้มากกว่าเข้าใจมากขึ้น พูดคุยกับกระแตได้โดยตรงทาง Twitter ที่ @ทิวาพรค่ะ
เป็นไงพี่คม
โอ้สวยสวยมากฮะ
รถจะตายแบบว่าสวยงามมากนะฮะ
ใช
เป็น่ ช่วงใหม่ของเราด้วย Sawaddee Asia รู้มากกว่าเข้าใจมากขึ้น
ช่วงนี้กระแตอยู่ที่ประเทศลาวด้วย เดี๋ยวคงจะได้ดูสกู๊ปดีๆมาอีกครับ
เออ ใช่แล้วครับอ่ะติดตามช่วงต่อไปของเราเลยนะฮะ กับช่วงของหลุดคิว
หมดคิว